พิธาประกาศพร้อมเป็นนายกคนที่ สามสิบ ของประเทศ พร้อมเป็นนายก นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลทวิตข้อความ หลังผลการนับคะแนนเลือกตั้งก้าวไกลนำมาเป็นอันดับหนึ่ง เวลา สามนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระบุพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย พี่น้องประชาชนที่รัก วันนี้ผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ ชัดและพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย เรามีความฝัน ความหวังแบบเดียวกัน และเราเชื่อเหมือนกันว่า ประเทศไทยที่เรารักจะดีกว่านี้ได้ ความเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้ ถ้าเราเริ่มต้นลงมือทำตั้งแต่วันนี้ ความฝันความหวังของพวกเรานั้นค่อนข้างเรียบง่าย ตรงไปตรงมา ไม่ว่าท่านจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับผม ผมก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีของท่าน ไม่ว่าท่านจะโหวตหรือไม่โหวตให้ผม ผมก็จะรับใช้ท่าน แฮชแท็กก้าวไกล แฮชแท็กเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ขณะนี้เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าพรรคก้าวไกลได้รับความไว้วางใจอย่างล้นหลามจากประชาชนทั้งประเทศ ก้าวไกลจะเป็นพรรคสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาล โปรดติดตามการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการจากพรรควันจันทร์ เวลา สิบสองนาฬิกา และเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เราจะขึ้นรถแห่ไปขอบคุณประชาชนที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ลานคนเมือง